สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กับโครงงานการศึกษาฤทธิ์ของ casein จากนมในเยลลี่ต่อการตอบสนองต่อ ที อาร์ พี วัน receptor ต่อ capsaicin ในพริกครับ สวัสดีครับผมนายฮาบิบสาเมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ
สวัสดีครับกระผมนายฤทธิวันสามะชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีครับ กระผมนายอิรฟานอาบู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ
พวกเรามาจากโรงเรียน
ศาสนูปถัมภ์
ศาสนุปถัมภ์
ศาสนูปถัมภ์
ครับ ความเผ็ดหรือความแสบร้อนในปากเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่ชอบใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเป็นอาหารจานโปรดของหลาย ๆ คน โดยเฉพาะอาหารใต้อย่างเช่นแกงส้มครับ มักมีรสจัดจ้านจากพริก และด้วยเหตุนี้แหละครับ ทีมกระผมจึงทดจึงคิดค้น เยลลี่ casein รสเผ็ด โดยศึกษาสารที่สามารถ ลดความแสบแสบร้อนในช่องในช่องปากได้ครับ และค้นพบว่า casein ซึ่งเป็นโปรตีนในนม มีคุณสมบัติในการจับกับสาร capsaicin ไม่ให้ไปกระตุ้นตัวรับความแสบร้อนในช่องปาก ที อาร์ ที วี วัน receptor ครับ และเยลลี่จึงสามารถลดความแสบร้อนในช่องปากได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และ casein ในที่นี้คือโปรตีนในนมครับ
และ capsaicin นั่นก็คือ สารที่ให้ความเผ็ดในพริกครับ
และ ที อาร์ พี วัน คือตัวรับความแสบร้อนที่อยู่ในที่อยู่ที่ปลายประสาทครับ ซึ่งถูกกระตุ้นโดย capsaicin และความร้อนครับ
โดยวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้มีทั้งหมด สาม ข้อครับ หนึ่ง เพื่อศึกษากลไกการทำงานของ casein ในการในการทำปฏิกิริยากับสาร capsaicin สอง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของ casein ในการลดความเผ็ดจากสาร capsaicin สาม เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่รับประทานได้สะดวกและเหมาะกับและเหมาะสมกับผู้บริโภค นั่นก็คือการนำ casein มาทำเป็นเยลลี่นั่นเองครับ โดยวิธีการดำเนินการทดลองมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ดังนี้ครับ หนึ่ง นมโคสด สอง กรดมะนาว สาม ผงวุ้น สี่ น้ำตาล ห้า ไซรัปรสผลไม้ และอุปกรณ์มีดังนี้ครับ หนึ่ง หม้อ สอง เครื่องชั่ง สาม ผ้าขาวบาง สี่ แม่พิมพ์ซิลิโคน ไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำครับ โดยเริ่มจากการสกัด casein ออกจากนม โดยการต้มนมในปริมาณ หกร้อย มิลลิลิตร ประมาณ สาม นาที หลังจากนั้นใส่กรดมะนาว สี่สิบ มิลลิลิตร รอประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้นมเกิดการตกตะกอน หลังจากนั้นนำนมที่ตกตะกอนไปกรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วจะได้ casein ในปริมาณ แปดสิบ กรัมครับ ต่อมาก็คือการนำน้ำต้ม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไปผสมกับไซรัปรสสตรอเบอรี่ในปริมาณที่เรากำหนด หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน ตามด้วยใส่ casein ใส่น้ำตาล และผงวุ้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปเทในแม่พิมพ์ หลังจากนั้นนำไปแช่ช่องเย็นจนเซ็ตตัวเป็นเยลลี่นั่นเองครับ
ครับ
ครับ เมื่อเราได้ตัวเยลลี่แล้ว เราจะมานำตัวเยลลี่ casein เนี่ยมาทดสอบประสิทธิภาพกันครับ
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยโดยเราเนี่ยได้แบ่งเป็น ได้แบ่งการทดสอบประสิทธิภาพออกเป็น สอง แบบครับ แบบแรกเนี่ยเราได้นำเราได้ทดสอบประสิทธิภาพกับมวลน้ำลายและปริมาณน้ำลายครับ โดยข้อมูลที่ว่า เมื่อเวลาที่ capsaicin ด้วยกระตุ้นตัวรับ ที อาร์ พี วัน receptor ที่ ในร่างกายของเราเนี่ยครับ ร่างกายของเราจะตอบสนองโดยการหลั่งน้ำลายออกมาเพิ่มครับ ในที่นี้จึงสรุปได้ว่าเมื่อ capsaicin มากขึ้นเท่าใด น้ำลายก็จะหลั่งออกมามากขึ้นเท่านั้นครับ โดยเราเนี่ยได้นำข้อมูลส่วนนี้มาใช้ในการทดสอบประสิทธิภาพดังนี้ครับ เราเนี่ยได้นำสารชะล้างสี่ สี่อย่างครับ แบบสารแรกก็คือน้ำเปล่าครับ อย่างที่สองคือ casein ครับ และอย่างที่สามคือ ไซรัปครับ และอย่างที่สี่คือ เยลลี่ casein ครับ ซึ่งเราได้แบ่งการทดลองออกเป็น ห้า ครั้งครับ ครับ โดยแบบแรกเนี่ยเราได้นำพริกป่นเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ชะล้างอะไรครับ โดยนำพริกป่นจำ น้ำหนัก ศูนย์จุดห้า กรัม ไว้ในปากเป็นเวลา สิบห้า วิ และนับ และวัดมวลน้ำลายตามเวลาครับ การทดลองที่สองเนี่ยเราได้นำ พริกป่นจำนวน สองจุดห้า กรัม มาทดสอบก่อนครับ และหลังจากนั้นเราได้เราได้นำสารชะล้าง สี่ อย่างครับ นั่นแบบแรกอย่างแรกก็คือน้ำเปล่าครับ และหลังอย่างที่สองคือ casein เฉยๆครับ และอย่างที่สามคือไซรัปเฉยๆ และ อย่างสุดท้ายคือเยลลี่ casein เราจึงสังเกตได้จากกราฟว่า กราฟของเยลลี่ casein เนี่ยมีความชัน น้อยกว่ากราฟอื่นๆครับ นั่นแสดงว่า ความสามารถในการ ลด การหลั่งน้ำลายของเยลลี่ casein เนี่ยมีมากกว่าสารอื่นๆครับ และการทดลองที่สองครับ คือการทดลองที่เราได้ให้ผู้ทดลองจำนวน สิบ ท่านมารับประทาน สารชะล้างต่างๆ เช่นการทดลองเมื่อกี้เลยครับ และได้ให้คะแนนระดับ หนึ่งถึงสิบ ครับ โดยเราเนี่ยได้การทดให้ทดลองโดยการนำพริก ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม เช่นเดียวกับการทดลองเมื่อกี้ มาทดสอบก่อนครับ โดยครั้งนี้แบ่งแบ่งการทดลองออกเป็น สอง แบบเช่นเดิมครับ โดยแบบแรกเนี่ยเราไม่ได้ให้สารชะล้างครับ และแบบที่สองคือเราได้ให้สารชะล้างสี่แบบครับ โดย โดยเราจะสังเกตได้จากกราฟว่าเยลลี่ casein เนี่ยสามารถลดความแสบร้อนในช่องปากของผู้ทดลองได้เร็วที่สุดตามเวลาที่เรากำหนดครับ
ครับ สรุปได้ว่าเยลลี่ casein สามารถลดความแสบร้อนในช่องปากได้จริงๆครับ โดยเห็นได้จากกราฟสถิติของกลุ่มทีมกระผมครับ และ ย้ำอีกย้ำว่าเยลลี่ casein สามารถลดความแสบร้อนในช่องปากได้จริงๆครับ ทีมกระผมขอจบการการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ